แต่งหนุ่ม18 อดีตนางเอกชีวิตสุดจริง มนัชชนกส่งศรีสุข อดีตนางเอกดังเจ้าของฉายาหลินชิงเสียเมืองไทย ออกมาเปิดใจเล่าชีวิตรักในอดีต ผ่านรายการมายุราหาเรื่องเมาส์ นกเริ่มเล่าเส้นทางชีวิตบนถนนสายบันเทิงว่า เริ่มต้นจากการเป็นนางแบบหลายแบรนด์ดัง เล่นหนังเรื่องแรกเป็นนางเอกคู่กับไพโรจน์สังวริบุตร และตอนนั้นเป็นมิสมอเตอร์โชว์คนแรกของประเทศไทย แต่จากโด่งดังอยู่ดีๆ ก็หายไปจากวงการ เพราะอยากแต่งงานแล้วก็ไปแต่งงานกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า ตอนนั้นเราอายุ 23 เขาอายุ 18 ห่างกัน 5 ปี แต่งงานใหญ่เลยที่โรงแรมดุสิตธานี เราออกเงินเองทั้งหมด แต่พอแต่งไปได้ 3-4 ปีก็เลิกกัน มีลูกด้วยกัน 3 คน ย้อนกลับไปถามว่าคิดผิดไหม ก็คิดผิด เราขอเลิกกับเขาเพราะว่าทนไม่ไหวแล้ว กว่าจะเลิกกันก็ทะเลาะกันหนัก ปัจจุบันนี้เขาแต่งงานใหม่ มีลูกแล้วอีก2 คน เป็นเพื่อนกันไปแล้ว ส่วนนกหลังจากที่เลิกกับสามีคนเก่าก็แต่งงานใหม่ เขาอายุมากกว่าระดับเจ้าพ่อ ไปเจอกันที่วัดไทยในอเมริกา เขาไม่รู้ว่าเราเป็นดารา เขาให้บ้านเราเบลเลอร์ เปย์เงินเราทุกอย่าง ให้บัตรเครดิต ช้อปปิ้ง เที่ยวเมืองนอก มีคนรถ มีคนตามถือกระเป๋า อย่างกับเราเป็นเจ้าหญิง มีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุข เพราะเขาไม่เคยมีเวลาให้เราเลย ให้เงินอย่างเดียว วันที่ขอเลิกกับเขา เราเข้าไปกราบเท้าเขาเลย พี่เอาแบบนี้นะ พี่ไม่มีเวลาเลย พี่ให้แต่เงินหนู ก่อนที่หนูจะมีชู้ หนูขอเลิกดีกว่า เขาก็ช็อก เกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงแบบเรา ทุกวันนี้เขาก็ยังรักนก รักลูกของนก มีอะไรก็ช่วยเหลือเราตลอด